ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเล่น เอเวอลินกับเพื่อนอีกหนึ่งคน จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ ซึ่งในแมตช์นี้ก็จะอยู่ใน part ที่สองนะครับ ซึ่ง part แรกผมลืมอัดครับผม
เอออันนั้นอะไม่เป็นแต่ถ้าเกิดเป็นแบบปกติอะคือมันเป็นไง
แล้วก็กด spacebar สองทีอ่ะ มันจะได้นี่
ถ้าปกติมันเป็นไง
จาก จากตอนที่แล้วนี่เอ็กแตกไปโหเยอะมาก
เออไอไอแบบนั้นแม่งมันไม่ได้น่ากลัวเว้ยแต่มันแบบมันลุ้นว่ากูจะโดนกินเมื่อไหร่อ่ะไอ้เหี้ย
แบบไหนดีมิมิกเหรอ
เอ้ยไม่อีกแบบนึงอ่ะ อืม เชี่ย
The Curse
กดกดเจนนะ
อ่าฮะ
The Curse เหรอ
ไม่
เออ
ไม่รู้อะลืมแล้วโอ้ยชิต
เดอะเคิร์ดไม่ทันแล้วเนี่ยจบยังว่าเดอะเฮิร์ดอ่ะอุ้ยเหี้ย
จบแล้ว The Curse จบแล้ว The Curse จบแล้ว มันไม่มีภาคสอง
แต่คือเราจบไปแล้ว
The Curse map ลิฟต์มันน่ะ
อ่ะ
โกโก้
ฮะ
มันไม่ใช่แมปลิฟต์นั่นคือมีเดอะมิมิกภาคแรก
ฮะ
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเปิดคอมอีกอันหนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเจอกุญแจกุญแจ
ของก่อน
เปิดนะเปิดมาเออเจอกุญแจแล้ว
หยิบมาดิหยิบมาดิหยิบมาหยิบมา
อุ้ยอะไรวะ หยิบมาหยิบแล้วไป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 ห้องแมทกล้อง
ห้องห้องแมทเจอครูบาส
ทำไมประตูมันถึงปิดเองวะ
เจอกูบาสเฉย
โอ้ยเหี้ยออกห้องเลย
โอเคอะไรวะเนี่ย อ่ะเปิดเปิดกระดานดิเปิดกระดาน
เฮ้ยห้องเรียนนี้มันคล้ายๆในเรื่อง Little Nightmare เลยอะที่มันมีอาจารย์คนหนึ่งอะ
คล้ายๆครูบาสเลยอะ
กูหยิบกูเจอ อะไรวะแฮนด์ handle นี่คืออะไรวะ
ฮะ handle คือ
ที่กูถืออยู่ในโก้มันคืออะไรวะ
ไม่รู้ อ๋อ handle เออ
เออมันคือเทียน
handle มึงต้องเอามาเปิดมึงต้องเอามาเปิดตรงสักที่หนึ่งครับมึง
เทียน
handle ต้องไปเปิดตรงไหนวะ
มันไม่ใช่เทียนไม่ใช่เหรอมันดูมันเป็นเหมือนแบบมันเหมือนเป็นที่จับประตูเลยที่กูถืออยู่เนี่ย
แฮนเดิล
เฮ้ย
มันชื่อ handle
กล้องกล้องกล้องกูว่ากูต้องหาปากกาว่ะหาปากกาไปใส่
มันมันไม่ใช่เทียน
นี่นี่นี่เออนี่ไงเออ ขาดอีกอันหนึ่งอะ
อะไรวะ ใช่เหรอแม่
ต้องหา
handle มันคือเชิงเทียนเหรอ
ไม่ handle คือ มันเรียกว่าอะไรอะ
ลูกบิดเหรอ
เออลูกบิดอะ
ลูกบิดประตู
มันคล้ายๆตัวดึงอะดึงดึงตู้อะ
มันไม่ใช่ candle นะแม่
มึงเอา handle มาวางไว้ตรงนี้มึงเอา handle มา
ซีเอสนะ
handle handle วางตรงนี้กล้อง มึง handle ไว้ตรงนี้
ใช่เหรอ
นี่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่จับมันหายอะ
แม่กูบอกว่ามันคือเชิงเทียนที่มันเป็นเหล็กแท่งๆอ่ะ
นี่ไง
เห็นปะ
handle เป็นตัวจับ
เออมัน คือที่จับแม่
<laughs> เย้ย
แต่ลูกบิด
candle ไม่ใช่ candle candle นะมันเทียน
โอ้นี่ไงอันนี้โตมาแล้ว กูเก็บกูเก็บ cooking เอ้ยกูแจ cooking มาแล้ว
เฮ้ยอะไร
ป่ะ
คุณเจกูกิ้ง
โอ้ยเชี่ยวเนี่ย
มาเล่นด่านออบ้บี้จนตอนนี้ด่าน
เอ ย
ด่านเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเนี่ยไอโก้
มาเจ็ดสิบเอ็ดเลย เฮ้ยเชี่ยเอ้ย
เจ็ดสิบสองแล้วด่านง่าย
โอ้ยเหี้ย
เชี่ยเมาส์ปิวสอง
ไอ้โก้โดนเต็มหน้าเลย
เมาส์ปิวสองคลิปเลยเหรอวะ
ต้องต้องเจอกูอย่างเงี้ยแบบตอนนั้นนะกูเจอเว้ยแม่งเมาส์แม่งสะบัดขึ้นอย่างเงี้ย
เชี่ยเอ้ยเกมผีแต่ละเกมเนาะ
มันกดเปิดไม่ได้วะ
ๆเห็นไอโก้เปิดหน้าว่ะตอนตอนเล่น
เฮ้ยทำไมใครไม่ปิดน้ำวะแม่งเปลือง
เฮ้ยกล้องมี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 โน้ตมีโน้ต Today menu blue team vegetable pink team chicken yellow team beef green team tomato
อะไรวะ มันคือเกมผีแม่
ทำไมต้องมีแต่ชื่ออาหาร
ก็เอาไปวางไว้บนโต๊ะอันนี้หรือเปล่า
อ่ะมันวางไม่ได้วางไงอะ มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้อง
กูมานี่ฮะ
เดี๋ยวกูต้องเปลี่ยน position วะ
เก็บถ้วยมาแล้ว
วางไม่ได้อะ
นั่นแหละ
ไม่ต้องมาตรงนี้ตรงนี้
อ๋อต้องไปล้างจานเชี่ย dirty bowl โอเคนี่นี่
ล้างจาน
อ๋อ
น้องโก้ล้างจาน
โอเคนี่ไง
แต่ เอ็มพี
tomato soup
จี โบอะ
empty ก็คือเอามาวางไว้ที่โต๊ะเดี๋ยวกูอันนี้ให้ อันนี้มึงเก็บสีอะไรมา อ๋อสี โอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้ว <laughs> ไม่อยู่ในห้องนี้ซะด้วย
เฮ้ยเหี้ยจามหมดตกใจกูกำลังจามเลยเหี้ยมึงเปิดประตูไม่รอกูเลย
<laughs> กูเจอแล้ว นี่ไงโอเคเสียงอะไรวะอ๋อนี่ไงกล้อง เห็นว่า genius เว้ยเท่ ทำไมคุณเป็นคนเจอตลอดเลยวะ
เฮ้ยคุณแจคุณแจโก้โก้คุณแจ
มันเออต้องออกไปข้างนอกแล้วก็ไปอีกห้องหนึ่ง ห้องอะไรวะ literature โอเค
ใช่ห้องนั้นเหรอวะ
ใช่ใช่โอ้ว้าวแมน
อุ้ย
เฮ้ยกล้องกล้องกล้องมันมีตัวอักษรเอ้ยเชี่ย
โก้ว่ามันจะแว่แต่มึงวะ
เอ้ยนี่ห้องเรียนภาษาอังกฤษเหรอห้องเรียนภาษาอังกฤษนี่ครูวาดิมใช่ปะ
อุ้ย โอ้เผาทิ้ง
นี่แหละ
ตั้งแก้วได้ปะตั้งแก้วได้ไหม
ฮะ
มีปากกาแก้วอ่ะต้องตั้งแก้วเปล่า
flip แก้ว challenge
ไม่มีตู้ปลาด้วยปลามันควรจะตายได้หมดแล้วนะ
ปลาลอยอยู่กลางอากาศแป๊บนึง
โหลดเลย
เฮ้ย
ก็มีอยู่แล้ว ก็โหลดไปตั้งแต่แรกแล้ว
ปีเตอร์ไปปิ๊บเอ้ย
มันเป็นเกม Roblox อันนี้ไม่รู้เรื่องมันเป็นเกมเว็บเข้าได้ทุกอย่างเอ้ยกูเจออักษรวายว่ะ
อ่ากูก็เจอ อืม
มันต้องไปวางไว้ตรงไหนหรือเปล่า
มันเจ็บมันเก็บได้เหรอ
ตรงนี้หรือเปล่าโก้มันต้องมาเรียงอักษรตรงนี้เปล่านี่ไงต้องมาเรียงอักษร
อ๋อเก็บได้ มันเก็บได้แสดงว่ากูเก็บมาเก็บมาเก็บมาก็เอาวางไว้ เก็บตัวเองใช่ไหม
ต้องมาเรียงอักษรเว้ย
อ่า
หาอักษรกัน นี่กูเจอกูเจอ
เจออีกไหม หรือมันหมดแล้ว
ครบยัง อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเหรอ
ไหนวะ
ตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ อ๋อนี่
มันอยู่ไหนเนี่ย
โอเค เอเวอร์ลินเชียเอ้ย
อุ้ย
Under the sea Under the sea คือตรงไหนวะ
ไอ้
ใต้น้ำ
ตรง เอานี่เหรอ โอ้ นี่ไง
ไอ้ตู้ปลาไอ้เหี้ย
ใต้ทึบใต้น้ำก็ประมาณนั้นแหละ
เออมันมันบอกว่าอะไรนะ
มันคือใต้น้ำ
she too she is too powerful she will control whatever she want to she อะไรวะ
คือว่า
she want to she will take
อะไร
whatever she want to she she will อ๋อมัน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 ฆ่าใครไปวะ she will kill อะดูจากทรงละ
ชีวิวคิวคอง
Whoever see this come back ทุยไอ้สัตว์
<laughs>
before it is too late
ไม่ใช่โน้ตบุ๊กมึงแรง
กูใช้โน้ตบุ๊กนะเว้ย
โน้ตบุ๊กมึงแรงมากกล้องเอาหน้ากล้องเอ้ยผิดห้องผิดห้องห้องห้องนี้ห้องนี้นี่
อ๋อ มีแมป
กล้องกล้องเตรียมตัวนะเว้ยกล้อง
นะเกาะแห่งการพนัน
พอปั๊บปุ๊บเข้าไปปุ๊บผีออกมาป้ามไหม
อ่ะกูเห็นละกูเห็นกูเห็นกูเห็นช่องละ
ห้องกล้องเข้าไปในกล้อง
เข้าแบบหน่วยซิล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 
นี่สินะ
ฮึบฮึบเข้ามาได้
ผล ผลประโยชน์ที่เราเรียนมาจากลูกเสือ
ฮึบฮึบฮึบมันต้องมีอะไรร่วงสักอย่างมึงมึงรู้ไหมรูปมันร่วง
อ้าวเจอ paintbrush
เข้าแบบหน่วยซิลรูปไม่ร่วงแน่นอนเอาไปหนึ่งสองสามสี่เลขอะไร
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงไอ้สัตว์
อะไร ไม่เหมือนเหมือนเหมือนผีมันตั้งใจหลอกกูเมื่อกี้
โอเคกูพาไปแล้ว
เมื่อกี้เหมือนกูคลิกอะไรได้อะ
อ่ะไม่รู้
อุ้ยเสียงอะไรวะก็
พิงสองปั๊บทำศิลปะไปเอ้ยอะไรวะเนี่ยกล้องกูเจอตุ๊กตากล้องกูเจอตุ๊กตาเหี้ย
เปิดได้ป่ะเนี่ย ต้องอ๋อตุ๊กตาอ๋อตั้งแต่ภาคที่แล้วเนี่ยตุ๊กตาตัวนี้มันตามมามันเอาแข้งฟาดหน้ามัน
อืม โอเคผ่านนะเอ้ยต่อไป
ตาหมอตาเวน
สามสีเขียวปั๊มปั๊มไปเลยต่อไปสีม่วงต่อไปสีม่วง
หืม สีสีแดง
<coughs> อันฝั่งนั้นเราไปหมดแล้ว
เฮ้ยโก้ทำไมวาดรูปสวยจังอะโก้
แน่นอนครับน้องๆ
เป็นยีราฟเลยเหรอ
<coughs> สีเดียวทำเป็นยีราฟได้
โคตรเวอร์เออโคตรเวอร์อะสีดำก็ไม่ได้ใส่นะ
อย่ามานะสักตุ๊กตา
มีมันมันจะมีของตกมาเว้ยระวังนะ
จริงเหรอกล้อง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 
อืม
กล้องมาด้วยกันกล้อง
ได้เลย
เตรียมตัวนะเว้ยปั๊บ
สเต็ปมูนวอล์กสเต็ปมูนวอล์ก
เตรียมตัวปั๊บปึ๊บปั๊บโอเครอด maybe I should
เออโก้เมื่อกี้แม่งแม่หาว่ากูโหลดเกม Roblox มาแล้วทำให้เครื่องอืด
โอ้โห
แม่กูแม่งเปิดหลายหน้าจอเองโอ้
something to อ๋อต้องไปเปิดล็อกเกอร์ดูไว้กล้อง
ทำไมเราเกิมอยู่แถวเนี่ย
มันมีหลายล็อกเกอร์เพื่อน
นี่เปิดไม่ได้อันนี้เปิดได้
เอาเจอกุญแจยัง
เจอสามเหลี่ยม
เอาเจอสามเหลี่ยม เอ้ยข้างข้างหลังข้างหลังมึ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 ง
ใช้สเต็ปมูนวอล์กเข้า
เฮ้ยสัสเอ้ย
<laughs> สเต็ปมูนวอล์กเข้าไอ้สัส
เอเวลินมันโผล่มาต่อหน้าต่อตาเลยทุกคนเฮ้ยผีถ้วยแก้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มันโมเดลฟรีป่าวะกล้องกูเห็นในเกมพาราโนมิซ่าอีกอันหนึ่งอะ
อ๋อ
อ๋อพาราโนกา
อันนี้ไอ้เหี้ยกูจำได้แล้วมันเป็นของอังกฤษมันไม่ใช่ผีถ้วยแก้วมันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างเราต้องไปหาอะไรในล็อกเกอร์อีกอันหรือเปล่า
เออ มันเป็นกระดานโออิจาแค่นี้พอหมดแล้วมันใช้แค่โอ้โห กระดานโออิจาในพาราโนมิซ่าฮะ
มันมันบอกว่า เฮด อ๋อมันจะบอกว่าเฮ
เฮลป่าวะเฮล
มันจะบอกว่า hello เว้ย
มันจะบอกว่าเฮลแน่ๆกูบอกเลยอ่าถือว่าแล้วสัตว์เฮลเฮลเอา เฮลเฮีย เฮล
อ้าว อ้าวพ่อมึงออกออกกูออกแล้วห่วงแล้ว
เอ้ยกล้องไอ้สัสอ๋อ hello hello hello
อ้าว
แล้วสึกถูกแล้วถูกซะงั้น
<laughs> กูบอกแล้วไอ้
แล้วถูกซะงั้นอะ E
แม่งมึงหลอกกูไอ้โก้เอเวอรีนเว้ยเหี้ยดูจากทรงละ
แน่นอนเอเวอรีน
มันบอกว่ามันชื่อเอเวอรีน
โลเฉยเลย
เอเวอรีน
ไอ้เหี้ยจากคำว่า hell กลายเป็น hello ไอ้สัส
อย่างชอบเลย
ไอ้เหี้ยมาเลยไอ้เหี้ย
เชื่อเอเวอรีน
เอเวอรีน
What happened to you Evelyn คุณเกิดอะไรขึ้นนะเอเวอรีนนะ
เปิดอะไรกับขึ้นกับคุณเอเวอรีน
เอเวอรีนทำอะไรอ่ะเอเวอรีน
T R
โก้หลังเข้าโก้โก้หลังเข้าโก้
อะไรอะไรหลังอะไรหลังเข้ามึงอะไรมึง
หยอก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 
เฮ้ยกูอยู่ในวงแหวนไม่มีใครทำอะไรได้เว้ย
ทริ
trick เหรอ
กออทรีท
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทริก
พี่กอทรีเฉย
ทริก
trick tricket
ทริก
tricket tricket มึง trick
อะไรวะตั๋ว
tricket คืออะไรไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอันนั้น
ตั๋วอะไรน่ะ
ticket เพื่อน trinket คืออะไรวะ
อ๋อทริคเก็ต ใคร
ได้ trinket คืออะไรได้
มันบอกว่าเธอมันโดนขังหรือเปล่าทริคเก็ตหรืออะไรนะ
ทิเก็ตก็ตั๋ว
ฮะ
ไม่ใช่มันเป็นทริกเก็ตอะทริกเก็ตอะ
ตัวอะไร ตัวอะไรบ้าง
trick อะ T R I C K
ฟรีอาร์
T R I C K
แปลว่าอะไร
ที่ ที่มันเหมือน
ทริก หมายถึงเทคนิคการฆ่าเหรอ
ใช่เทคนิคอะ
แล้วก็เติม ed ข้างหลัง
รูบายในการฆ่า
มาต้ามาต้า
ทิเก็ต
มาธา
มาต้าน่าจะใครวะมันเหมือนจะเคยได้ยินอยู่นะใน
no
ชื่อคนว่ามาธา
ภาคแรกอะ เออนั่นแหละ
มาธาไบแฮมฟิล
เกมนี้มันเล่นแล้วได้อารมณ์จริงว่ะแม่งเกมของโคตรก็อดโคตรพระเจ้า
ภาพมันสวยเว้ยดอไอ รายละเอียดมันสวยมาก
โก้หลังเข้าอันนี้พูดจริงโก้โก้หลังเข้าโก้โก้หลังเข้าโก้
เชี่ย โอ้ ยดอดอชิบหายแล้วกู ไอ้เชี่ยหลังเข้าไม่บอก
อะไรดับดับดับดิ
ไปกล้องไปกล้องกล้องกล้อง
ไม่เมื่อกี้กูหันเพิ่งหันมาเหมือนกัน
ตกใจเลย
ออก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 มันต้องออกมันต้องออกมันต้องออก
กล้องออกก่อนกล้องออกก่อนกล้อง หรือกูออกก่อนวะ กูว่าต้องเจออะไรแน่
หมุนวออก
วูม กล้องกูว่าต้องหาอันเนี้ยไอ ถังดับเพลิงอะ
น้ำ เออว่ะกูจำได้มันมีถังดับเพลิงอยู่แถวๆนี้ด้วยว่ะ
เออ อืม ไม่มีไม่มี
ห้องเรียนสักห้องอ่ะกูจำได้มึงเดินหาดูดิ
อ่าได้ได้ได้
ไปอีกห้อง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 
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอกูเจอแล้วเจอแล้ว มามามึงเจอกูมึงเจอ
เอออี
มึงเจอกูแน่
ทางไหนวะน่ะ
เอ้ย
เมื่อกี้แม่งหลังเข้ามาไม่บอกเลยเฮียแม่งมัวแต่ดูไอ้สัส
อ๋อเจอกุญแจเฉย เอ้ย
โก้โก้
อะไรวะอะไรวะมึงมึงนำมึงนำดิเพื่อน
มึงนำเลย <laughs>
<laughs> มึงนำดิเพื่อน เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ว่าในห้องนี้มีเชื่อกูไหมว่าในห้องนี้มีเปิดเป็นหน่วยซิล
กูไม่เชื่อ เออหน่อยสิปั๊บสองหนึ่งปั๊บปึ๊บปึ๊บ
สามสองหนึ่ง เอาเอาเปิดไม่ได้เอา
เอาเปิดไปทางหน้ามึงเฉยเลย
เปิดเป็นหน่วยซิลเอากูไปแล้ว
เอ้ยโอเคเอ้ยนี่อะไรกล้องกล้องมีสมุดมีสมุดให้อ่าน
ไประวังลื่นระวังลื่น
อ่ะลื่นเหรอ
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยเชี่ย
อะไรวะ One day I will come back and สักวันหนึ่งฉันจะกลับมา get my revenge อะไรสิ่งที่เป็นของฉันเหรอหรืออะไร
ไม่รู้รีเวนต์
Chosen one shall help me support me and guide me through the
ไกด์ก็นำทาง
future I will take over I want I want not อะไรวะ I will not
I want I want
fail
ไม่ใช่
มันเขียนว่า I want อะไรวะ fail
I will not เฉย
I will have
แต่ว่านอต
เออกูก็กูคิดว่ามันมี I want กับ I will กูไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงอะ The power
เฮ้ยเสียงอะไรมันดังวะเนี่ยฮะ
to change the world and มันเป็นเสียงสัญญาณไฟไหม้เว้ย
เสียงอะไรมันดังวะ
The people on the plane อ๋อราชินีมาธาปะลงไปเลยเอ้ยเอ้ยมึงเก็บอะไรมันมีข้างบนมีอะไรไหมมึงเก็บ
เล่นอะไร
โก้โก้
หนึ่งแปดสองห้า
โก้มึงลงมายังโก้
ลงมาลงมาแล้ว
เฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันไม่มี jump scare นะ หรือเปล่า
มี มีมึงดูข้างขวามือ
หรือว่าเราไม่โดนเพราะเราฉลาดเกินไป
ดูข้างขวามีตุ๊กตาอยู่เหี้ย เราว่าเราควรไปข้างซ้ายนะเพื่อน
อุ๊ย
ใช่ปะ
ดู ดูดูดู ดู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 
เกิดอะไรขึ้นวะ
ดู ดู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  I am glad that you
แบทแมน
have followed use thank you
อ่ะฮะ
เอ้ยแต่กูจำได้ว่าในนั้นมันห้ามตามตัวอะไรไปสักอย่างไปไม่ใช่เหรอ ห้ามตามนะเว้ย
แล้วมึงตามไปไหม เชียแล้วมึงวิ่งไปคนเดียว
ไม่กูแค่เดินมาหามันเฉย
มึงวิ่งไปคนเดียวเลยก็
มาล่ามาล่าไอ้โต
ๆ Trying to see me you already know that I wanted to be in control of this
มาแล้วเว้ย
มันจะบังมันจะอะไรมันจะครองโลกเหรอวะ
world อะไรเนี่ย
นะเฮ้ยข้าเป็นสตาร์ที่วิหาร
Evelyn fell for it I know I guess you have to อะไรวะ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
อุ้ยเหี้ยเกือบตก
ทำไมตอนสุดท้ายมันชอบมี jump scare ใส่กูวะ
แม่ลองใส่หูฟังไหมลองใส่ไหม
ไปจิตนา
ก็เปิด
ไปแล้วไปแล้วไปลงไปเลย
สลามนะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเก็ตเลยว่ะเกมนี้น่าจะยาก
ทางซ้ายนะจำไว้ทางซ้าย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 
ทางซ้ายทางซ้าย
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ไม่น่าทำลง
กูว่าทางนี้น่าจะไปโดน jump scare ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
บูรณะ
หรือเปล่าวะ
บูรณะต้นแอปเปิล บูรณะโตะ
กูว่าทางจบทางจบมันร้ายเหมือนกันอ่ะกูคิดว่างั้น
โอ้เหี้ย
เกมนี้แม่งสมจริงสัส
โอเค รอดรอดรอดกูว่ารอดละ หรือเปล่าวะ
กูไม่รอดกูว่าไม่รอดกูว่าหนักกว่าเดิม
เฮ้ยรอดรอดนี่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
อะไรนี่คือเอเวอรีนเหรอ
ไมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่เอเวอรีนอ่ะกูว่าเป็น
โอ้ but detective
โอ้คุณนักสืบ
my name is B
My name is
บี คือบี
ฮะ โคตรเชี่ยอะไรมันชื่อนี้วะไอสัตว์
ฮะมันมันเป็นเพื่อนรักของเอเวอร์ลีนเหรอ
ชื่ออะไร
I came to find out เออ but I got stuck down มีภาคสามไหมวะ
เออ กูว่าไม่ต้องมีไม่ต้องมีแล้วไม่ต้องมีแล้วจะตายอยู่แล้ว
กูว่าสนุกดีนะ
jump scare แต่แรก jump scare นี่มัน
มันจำสแกนน่ากลัวไหม
แต่กูไม่กลัวนะเว้ย
โอ้
อ๋อมันคือ
ไม่ไม่
อินเทสเอ้ย เวอร์ชัน Roblox อ๋อ ของฟรีของฟรีได้อยู่ ของฟรีนี่อนุมัติอยู่
อะไร
อ้าวยิงไม่โดน
กลัวมาเล่นไมน์คราฟมันเถอะเพื่อนมาเล่นไมน์คราฟเลย
เก็บเรียบร้อย
โห เขาเล่น Roblox มาชวนเล่น Minecraft เฉย
ก็ Roblox ในเออไมน์คราฟใน Roblox ไมน์คราฟฟรี
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ Roblox ขนาดนั้นเว้ยมันคือเกม Roblox นั่นแหละแค่มันจะมีบล็อกเหมือน Minecraft
ไอ้หือ
เออ
เมื่อไหร่จะจบครับเนี่ยเอ้ย
เอามาทำ
เอเวอร์ลีนว่าสอง
ไร
good ending ก็
นี่
good ending ไว้กล้อง
Good ending คืออะไรตายหมดตี้แล้วก็
เฮ้ยเอ็งลองเล่นเกมนี้ดิ
Good ending อะไรเงี้ย
มันเป็นโหมดยิงปืนอ่ะเอ็งลองเล่นดู
มันบอกว่าให้รีบๆออกไปแล้วเราจะออกไปยังไง
เห็นไหมจบแล้วกล้อง
ไม่เอาเล่นไมน์คราฟผมชอบ